เฮ้ยเอาพ่วงลูกหลุดลูกหลุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม GTA San Andreas วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้า 10 ล้อดัมซิ่งที่อยู่ด้านหลังของ CJ นะครับ เอาเจ้ารถคันนี้เนี่ยผมได้ทำการลง mod มาตั้งนานแล้วนะครับทุกคนแต่ผมหาเจ้าตัวรถคันนี้ไม่เจอแต่เมื่อวานเนี่ยผมเล่นไปเรื่อยๆครับไปเจอบอทขับเฉยครับ ผมก็เลยคิดว่าแสดงว่าผมลง mod เนี่ยมันต้องใช้ได้วันนี้ผมก็เลยหาเจอแล้วนะครับผมตั้งหาตั้งนานปะโถ อันนี้ก็จะเป็น10ล้อของบริษัทไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้เรื่อง10ล้อมากสักเท่าไหร่นะครับอันนี้น่าจะเป็นฮีโน่หรือเปล่ารุ่นฮีโน่หรือเปล่า10ล้อคันนี้น่าจะใช่นะครับแล้วก็ด้านนั้น มีพ่วงมาด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรดีอันนี้จะเป็นพ่วงเป็นลูกเขาเรียกว่าอะไรนะว่าลูกดิใช่ลูกนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนแบบว่า เอา10ล้อคันนี้ไปแบบว่าขับขึ้นภูเขาเล่นชิวๆนะครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันไม่มีดินให้บรรทุกนะครับ ผมก็ต้องเอารถไปขับเล่นแบบธรรมดาธรรมดาไปปีนเขาเล่นอะไรประมาณนี้ครับผมนะมันถึงจะมีอะไรทำ ว่าแต่ ทำไมนายมายืนพิง10ล้อแบบนี้นายไม่กลัว คิดว่าเท่เพื่อนคิดว่าเท่ แล้วก็10ล้อคันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ใช่เสียงแบบว่า10ล้อดัมซิ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบว่า10ล้อที่ผมลงมอดมาแบบธรรมดาไม่ได้มีเสียงแบบพิเศษไม่ได้มีเสียงดัมซิ่งอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเอาลูกมาก่อนอันดับแรกนะครับขึ้นรถไปเลยปั๊บนี่ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ เสียงก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนไม่ลั่นมากนะครับแต่ก็ได้เอาเรื่องอยู่นะมันก็เอาเรื่องอยู่ โอ้ การถอยเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าต้องใช้ระยะในการถอยสักนิดนึง โอเคผมจะถอยไปเอาลูก ถอยเอียงขนาดนี้ไม่น่าจะเอาลูกเข้าได้ ถอยอีก เรียบร้อยเวลาที่อันเอาลูกมันเข้าเสร็จแล้วมันจะดังกับบัดดึง นั่นแหละ โอเคไปทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปแบบว่าปีนเขาเล่นนะครับผมกับ10ล้อคันนี้เอาเสียงสามช่าหน่อย <laughs> สามชาทำเองครับไม่มีมอดสามชาฮะต้องสามชาทำเอง โว้วโว้หลบเด้อหลบเด้อเอาไป ลีลา ไม่ถูกใจวัยรุ่น10ล้อซิ่งเลย ไม่ชอบเลยคนที่ขับรถช้าๆเนี่ย10ล้อล้ำซิ่งมันต้องขับซิ่งๆสิ มาขับช้าๆเนี่ยมันไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ mark ตรง รู้สึกว่าเราจะมาผิดทางแล้วตอนเนี้ย นี่ครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปปีนภูเขาเล่นตรงจุดนี้นะครับผมตัวนี้ตรงซ้ายมือมันจะเป็นแบบว่าภูเขาสูงมากนะภูเขาเอเวอเรสต์อะไรประมาณนั้น <laughs> ภูเขาเอเวอเรสต์กันเลยทีเดียวเชียวโอเค mark ไว้ โอเคแสดงว่าตอนนี้ผมมาผิดทางผมก็ต้องกลับรถ โอเคไปทางนี้เลย ชิวๆเรื่อยๆนะครับวันนี้รู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยมันสามารถเปิดไฟได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมลง mod ไฟมา นี่เป็นไง กดตัว X สามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้ทุกคนเห็นไหมครับว่าตอนนี้ไฟเนี่ยมันกระพริบอยู่ ข้างหน้ากระพริบไหม ข้างหน้าก็กระพริบโอ้ยโคตรดีโคตรเท่ ไปครับ เราจะไปกันเรื่อยๆเลยครับชิวๆเลยวันนี้ ถ้าเสียงรถลั่นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ตรงนี้เลี้ยวขวา รู้สึกว่ามุมกล้องก็ไกลเกินขับยากชิบหายนี่ เล่นวันไหนไม่ชนเสาไฟไม่ใช่10ล้อดัมซิ่งอ่ะไม่ใช่ CoNela CoNela ต้องชนเสาไฟนะครับโอ้นี่ก็เป็นรถส่งของอ่ะ โอ้อเมริกาเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาแบบว่านิยมรถคอกซิ่งแล้วเลยครับรถคอกซิ่งเต็มเมืองเลย <laughs> ทำไมลูกของเรามันสะบัดแบบนั้น โคตรเท่ ไปครับ รถคันนี้ก็ไม่ได้แรงแบบว่าเวอร์วังอะไรมากมายครับก็วิ่ง100 กว่า100 กว่าเหมือนรถ10 ล้อปกตินั่นแหละ ผมมาถูกทางไหมน่าจะถูกทางอยู่นะ ถ้าเป็นแบบว่าเสียงแบบดัมซิ่งเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ฟินมากนะเวลาเล่นเหยียบแบบว่าโอ้ โหเสียงรถใครวะ โอ้ จวดกว่ารถผมอีก รถผมนี่เสียงไม่ลั่นเลย รถคอกนี่ลั่นเหลือเกิน สะพานตรงนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ไงสะพานตรงด้านล่างนี่ครับทางลงแล้วโอ้ตำรวจ <laughs> โอ้ เดี๋ยว เอาความโอ้ หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับผมไม่ได้ตั้งใจจะชนนะโอ้ เกิดอะไรยังขึ้น อ้าว10 ล้อเล่นกายกรรม เอาขึ้นได้แล้ว เราต้องถอยกลับไปเอาลูกของเรานะครับ เอาแล้วลูกผมอยู่ไหนอ่ะอ้าวลูกหายงานงอกแล้ว นี่ผมต้องเสกลูกมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอเคงั้นไม่เป็นไร เอามาจอดไว้ตรงนี้ก่อน บอกนะว่าจอดตัวแม่ไว้ลูกมันแม่มันจะหายไปด้วยเนี่ยไม่เอานะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมเสกลูกมันออกมาแล้วไปถอยไปเอาลูกมัน ตอนนี้เรามาถูกทางแล้วโอ้โหทางลงเราเมื่อกี้โหดเกินไปทำให้รถผมคว่ำ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมขออนุญาต mark map ก่อนนะครับจะได้ไปถูกทางไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นชินกับถนนเส้นนี้นะครับไม่ค่อยได้มาอะไรประมาณนั้น โอเคตรงนี้ ผมจะต้องขับแบบว่าอ้อมลงมาทางซ้ายใช่ไหม ซ้ายอย่างเดียวอะถนนเลนซ้ายอย่างเดียวอะลงไปเลย โอเคไป รอดัมซิ่งมาแล้วเด้อ ไปทางนี้ถูกไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันอะอ๋อได้ไปได้ โอเค โอ้แถวนี้เป็นแถวบ้านนอกนะรถคอกรถซิ่งรถแบบว่าแถวบ้านนอกเราค่อนข้างจะเยอะแล้วพวกกระบะอะไรแบบนี้มีรถไถด้วย มันเหมาะกับรถแบบเรานะครับรถเราก็เป็นรถแนวแบบว่าขนดินขนอะไรแบบนี้มันเหมาะกับการมาขับแบบนี้ โอ้แต่ละคันเนี่ยแถวชนบทนี่แบบว่าท่อลั่นๆกันนะผมนี่ยังชอบเลย ตรงนี้ต้องลงไปด้านล่างนะครับขึ้นแล้วขึ้นไปนี่มันจะไปไม่ได้ <laughs> เอาอีกแล้วลูกเดี๋ยว มันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้นะเฮ้ย เดี๋ยวลูกหายต้องรีบกลับไปเอาลูกก่อน โอเคเอาลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาอันนี้ผมขับผิดเลนใช่ไหม โอเคผมต้องไปเลนนั้น เอางาน เฮ้ยเพื่อน มึงจะคว่ำแบบนี้ไม่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ยมิติใหม่10 ล้อ <laughs> มิติใหม่แห่งการขับ10 ล้อครับนี่เป็นไง ขับแบบว่า10 ล้อเอียงปวดที <laughs> เป็นไงเพื่อนเจ๋งวะล่ะนายทำได้เหมือนเราไหมเพื่อน นายทำได้เหมือนเราไหมขาดรถเราใหญ่กว่านาย โอเคโอเค โอเคโอเคกูนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ เอาอีกแล้วงานงอกอีกแล้ว กว่าจะไปได้โว้ย ลบหน่อยลบหน่อย โอ้ขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปแม่งแบบนี้แหละนี่ไงนี่ไงทางนี้ขึ้นได้ รู้สึกว่าเราจะขับเร็วเกินไปไม่ได้นะครับพ่วงหรือว่าลูกของมันมันจะสะบัดครับสะบัดแล้วก็มันจะทำให้มันหลุดง่ายครับ ผมต้องค่อยๆแบบว่าแตะคันเร่งไปเรื่อยๆโอ้รถใครเสียงลั่นจังโอ้คุณลุงขับ KR แถวบ้านนอกนะครับ ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่แล้วแถวนี้มีแต่รถซิ่ง ใครที่ชอบรถซิ่งนี้บอกเลยว่า สุดๆมีเยอะมาก เพราะว่าเราลงมอดมานะไม่ใช่อะไร บรรยากาศแถวนี้ก็จะแบบว่าดีมากอากาศดีมากครับ โอ้โหมอเตอร์ไซค์ขับเลนนี้ใช่ไหมรถใหญ่ก็ขับช้าไม่ค่อยหลบให้รถ10 ล้อดัมซิ่งเลยเนี่ย ชนเอาตายห่าแล้วก็หาว่าเราขับรถไม่ระมัดระวัง ขับรถขวางโลกอย่างนั่นแหละ นั่นไงนั่นไงคุณตำรวจ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจ นี่เป็นไง ยังได้อยู่กูจะโดนตำรวจจับแล้วทีนี้เอากูยังไม่ได้ทำอะไร นี่ทุกคนครับเราเจอเทือกเขาเอเวอเรสต์แล้ว นี่เนี่ยคือที่ที่เราจะไป อ๋อมันเดี๋ยวนะมันขึ้นทางนี้ได้เลยนี่หว่า เนี่ยมันขึ้นทางนี้ได้เลย ปั๊บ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 อย่าหลุดนะลูกอย่าหลุดนะ เอาดีๆลูกทำไมรู้สึกว่าลูกพ่วงคันนี้มันสะบัดดีจังดูดิ โอเค โอ้แถวนี้ชาวบ้านเยอะเว้ย โอ้เขาใหญ่มาก วันนี้เราจะไปรับดินบนเทือกเขาเอเวอเรสต์บอกเลยว่า สุดยอดแน่นอนเพราะว่ารถ10ล้อเนี่ยมันไม่เหมาะที่จะขึ้นไปทางแบบนี้ถ้าขึ้นไปได้นี่ถือว่าสุดยอด อันดับแรกผมต้องหาทางขึ้นก่อนอ่ะไปเบาๆเบาๆไปแรงไม่ได้ ทางขึ้นทางไหน นี่เอาแล้วเอาแล้ว10ล้อเริ่มมีงานแล้ว ตอนนี้เราจะเหยียบแรงไม่ได้ครับเราต้องค่อยๆไป โอ้มีเครื่องบินขับผ่านด้วย โอ้ทางค่อนข้างอันตรายนะเนี่ย ทางเล็กมาก อุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรครับเชื่อใจโชเฟอร์CoNelaได้เลยครับ เรื่องขับรถเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห โอ้ยอย่าให้แม่มันตกก็พอลูกมันตกอะไม่เป็นไร แต่ทางที่ดีเราต้องไปค่อยๆไปครับ ไม่ใช่สิทางที่ดีคือทางลาดยาง มุกอะไรวะเนี่ย บอกเลยว่าการขับ10ล้อของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมืออาชีพ professional ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน อ๋อตรงนี้มันเป็นทางลัดขึ้นไปเลยใช่ไหม เราไม่ต้องอ้อมใช่ไหม แน่ใจนะ แน่ใจนะขึ้นได้จริงนะ โอ้ แรงกว่าเรื่องนะเนี่ยคันนี้ มีลูกด้วยเนี่ยบืนขึ้นเขาด้วยเนี่ยโอ้ย สุดสุดสุดนี่คือสูงมากนะครับดูชันมากถนนนี่ชันมาก อันนี้จะเป็นทางลัดขึ้นไปนะครับมันจะทำให้เราขึ้นได้เร็ว แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นไปจริงๆเขาขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมากันนะแต่ผมนี่ล่อ10ล้อ <laughs> พ่วงขึ้นมา โอ้โคตรที่ ธรรมดาโลกไม่จำครับนี่เป็นไงการเลี้ยวที่ professional เขาทำกันแบบนี้ ซ้ายใช่ไหมซ้ายโอเค โอ้ ค่อนข้างจะแบบว่าต้องใช้แรงบืนอยู่สักระยะหนึ่งนะครับกว่าจะขึ้นได้นะ ทางมันสูงเอาเรื่องอยู่นะ ตกทีนี่คือรถระเบิดแน่นอนครับทุกคน โอ้ตรงนี้แบบโค้งโคตรหักศอกเลย โอเคแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง เอาแล้วเริ่มงานหยาบแล้วทุกคนครับ ผมเริ่มมีงานให้ทำแล้ว โค้งมันเล็กครับ นี่ไม่เป็นไร ขอแค่ตัวแม่มันแรงยังไงก็พาตัวลูกไปได้แล้วถึงแม้ตัวลูกมันจะแบบว่า ขึ้นไม่ตรงทาง ทางนี้แบบ สุดยอดครับทุกคนสุดยอดครับเทือกเขา เอเวอเรสต์ <laughs> จริงมันก็ไม่ใช่เขาเอเวอเรสต์แต่มันเป็นเขาอะไรไม่รู้อยู่ประเทศอเมริกา โอ้นี่เรา เอ้ยใกล้ถึงแล้วนี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยแล้วขาลงจะเป็นยังไงวะเนี่ยผมอยากดูตอนขาลงวะ น่าจะแบบว่าไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับไหลอย่างเดียวฮะรถเราใหญ่ขนาดนี้ โอเค โอ้ โคตรแรงครับโคตรแรงบอกเลยว่าคันนี้โคตรแรง มีบืนนิดนึง เอานี่ถึงแล้วใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเดินทางมาถึงแล้วนะครับทุกคนสำหรับยอดเขาเอเวอเรสต์ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก โหทุกคนนี่คือสูงสุดแล้วนะขึ้นไปด้านบนยอดตรงนั้นก็จะน่าจะสูงสุดแล้ว โอ้ขอถ่ายรูปไว้หน่อยขอถ่ายรูปไว้หน่อย โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการแบบว่าถ่ายรูปแบบว่าเก็บบรรยากาศไว้แบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอารถจอดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมพาทุกคนแบบว่าเดินสำรวจแถวนี้ก่อนว่าแถวนี้มันน่าเที่ยวยังไงนะครับ มันก็น่าจะมีแค่ความสูงอย่างเดียวใช่ไหมที่แบบว่าชวนให้เราตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนยอดดูสิ บนยอดนี่มีอะไร ที่มันน่าตื่นเต้น อ่ะหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าไอคอนมันหายไปไหน ผมเอาไอคอนออกเพื่อถ่ายรูปนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ โอ้นี่เราอยู่บนยอดเขานี่คือจุดที่สูงที่สุด ใน GTA แล้วนะครับทุกคน โอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยวันนี้เรา10 ล้อเดี๋ยว อุ้ยตกใจหมดนึกว่า10 ล้อผมหาย นั่นไงลูกหาย <laughs> มันเป็นโรคอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาจอดขนาดแบบเอาใส่แม่มันไว้แท้ๆลูกมันก็ยังหายแบบต่อหน้าต่อตาเอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย โอเคทุกคนผมเสกลูกมันมาใหม่ละ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นขาลงนะครับทีเนี้ยผมชมบรรยากาศเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค โอ้โหใจเย็นครับใจเย็นครับ โอเคมาทุกคน ต่อไปจะเป็นขาลง ว้าว10 ล้อดิฟ10 ล้อดิฟก็มาจังหวะนี้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น โอเค ขาลงบอกเลยว่ายังเถื่อนนะครับทุกคน โอ้ยเบาบับเบาเบาเบา ไปแรงไม่ได้นะ ไปแรงนี่มีแหกนะ ถูกทางหรือเปล่าเนี่ยน่าจะถูกอยู่เพราะว่าดูในแผนที่ เบรกเบรกแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวนะ โอ้โอ้โอ้ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ลูกแบบสะบัดแรงมาก โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้ลงเขาขับ70 80เอ้ยเดี๋ยวนั้นทุกคนมันมีทางแยกไปไหนวะ ไม่เอาดีกว่า แค่นี้ก็จะตายหายแล้วขับขึ้นมาแค่นี้ อุ้ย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 โอ้โหมีหวาดเสียวมีช็อตหวาดเสียว ผมแตะคันเร่งแบบนิดเดียวเองนะทุกคนแบบว่ารถมันพุ่งลงเขาแรงมากครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบว่ายามเย็นนะครับ โอ้โอ้โอ้ลูกเอ้ย เหยียบครับเหยียบได้ครับช็อตนี้เหยียบได้ครับโอ้โหเหยียบ100 กว่า มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยทางแบบนี้เหยียบ100 กว่า นี่มันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิคการเอาพ่วงลง เอาพ่วงดิฟเอาพ่วงดิฟลงเขา โอ้มีเครื่องบินด้วยเหรอ เฮ้ยเอาพ่วงลูกหลุดลูกหลุดลูกหลุด ไปแล้ว ลูกลงเขาไปแล้ว อ๋อเบรกไม่อยู่ อะไรกันครับเนี่ยไปทุกคนเราเอาแต่ตัวแม่ไปก็ได้วะตัวลูกมันหลุดลงเขาไปแล้ว โอ้ กูจะประสาท เล่นเองจะประสาทเอง เบาได้เบา อันนี้มันเป็นทางลัดลงไปเอง เอาแต่แม่มาขับง่ายหน่อยมีตัวลูกแล้วรู้สึกว่ามันเกะกะยังไงไม่รู้ ผมว่าลงได้นะเนี่ยลงได้นะเนี่ย ระดับโซเฟอร์ CoNela ทางแค่นี้มันกระชิบเกือบรวน เป็นไง ในที่สุดเราก็เอาลงมาจากเขาได้สำเร็จ แต่ผมหาช็อตที่ลูกมันหลุดว่ะ โอ้โห โอเคเราจะเอารถมาจอดที่หมู่บ้านนี้ โอเคทุกคน โอ้ก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลยครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ เล่นเองหาเองวะอะไรกันครับเนี่ย โคตรฮาเลย10ล้อดัมซิ่งวันนี้เนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่รับชมคลิป GTA 10ล้อดัมซิ่งนะครับหวังว่าทุกผู้ชมจะถูกใจคลิปนี้นะครับถูกใจก็กดไลค์ผมด้วยเด้ออยากขอบคุณจากใจมากๆเลยกดไลค์กดไลค์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็น mod อะไรต่อไปนั้นรอติดตามกันได้เลยนะจะเป็นรถมอไซค์ซิ่งรถกระบะซิ่งอะไรก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ทุกคนดูแบบบ่อยๆแล้วกันนะครับถ้าทุกคนกดไลค์ให้ผมแล้วก็แชร์ให้ผมได้ยิ่งดีเลยโอเควันนี้ผมไปแล้วครับทุกคน